สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในกลุ่มคนรักรถยุโรประดับพรีเมียม รถรุ่นนี้คือ Volkswagen Polo Bus 1240 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์หรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดแต่ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถระดับสูง มาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Volkswagen Polo Bus 1240 โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรูแต่ทันสมัย ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโค้งมนแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นเยอรมันไว้อย่างชัดเจน กระจังหน้าแบบใหม่ที่ออกแบบให้มีขนาดกว้างขึ้น เพิ่มความภูมิฐานและความรู้สึกพรีเมียมในทุกมุมมอง ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน พร้อมระบบปรับมุมอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืน ส่วนไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทรงเรียวยาว เสริมความทันสมัยและลงตัวกับกันชนหลังที่ออกแบบอย่างประณีต ตัวรถมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลวดลายแบบสปอร์ตเพิ่มความโดดเด่นให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ขนาดตัวถังเหมาะกับการใช้งานในเมือง แต่ก็ยังให้พื้นที่ภายในที่กว้างขวางเกินคาด เส้นสายรอบตัวรถเน้นความเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ในแบบมินิมอลที่ดูแพงและมีระดับ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราในสไตล์เยอรมัน วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูงที่ให้ความนุ่มและกระชับ ระบบแสงภายในแบบ ambient light สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลายและมีระดับ พื้นที่โดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกทั้งตอนหน้าและตอนหลัง เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองหรือขับทางไกล เทคโนโลยีภายในถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ จอแสดงผลกลางแบบทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีระบบ digital cockpit แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนและปรับรูปแบบหน้าจอได้ตามต้องการ ระบบเสียงจากแบรนด์ดังให้คุณภาพเสียงคมชัด เติมเต็มบรรยากาศในการขับขี่ให้สมบูรณ์แบบ ด้านเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยโปโลบัส 1240 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ระดับสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมองหลังความละเอียดสูง ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกการเคลื่อนไหว ในด้านสมรรถนะ Volkswagen Polo Bus 1240 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.2 ลิตรที่ให้พลังสูงสุด 124 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันใจระบบเกียร์อัตโนมัติ DSG 7 Speed ทำงานนุ่มนวลและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำ ตัวรถให้การเร่งแซงที่ดีเยี่ยม ทั้งยังประหยัดน้ำมันได้ในระดับที่น่าประทับใจ ช่วงล่างออกแบบให้เกาะถนนดีเยี่ยม และให้ความนุ่มนวลแม้ขับผ่านพื้นผิวขรุขระ ระบบบังคับเลี้ยวแบบไฟฟ้าทำให้ควบคุมทิศทางได้ง่ายและแม่นยำ เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ในขณะเดียวกันยังให้เสถียรภาพเมื่อขับด้วยความเร็วสูง บาลานซ์ระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ตถูกออกแบบมาอย่างลงตัว ทำให้การขับขี่รู้สึกมั่นใจและสนุกในทุกเส้นทาง การใช้งานจริงหรือ practicality ของ Polo Bus 1240 ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังสามารถขยายได้ด้วยการพับเบาะหลังแบบ 60 ต่อ 40 เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขนของหรือการเดินทางกับครอบครัว ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการจัดการเสียงภายในห้องโดยสาร Volkswagen ใส่ใจในทุก detail ด้วยการเก็บเสียงได้ดีเยี่ยม เสียงรบกวนจากภายนอกแทบไม่เล็ดลอดเข้ามา ทำให้ภายในเงียบสงบและเพิ่มความรู้สึกหรูหราในระหว่างการเดินทาง เมื่อพูดถึงความคุ้มค่าโปโลบัส 1240 ถือว่าเป็นรถที่ให้ความหรูหราในราคาที่เข้าถึงได้ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถคุณภาพยุโรปแต่ไม่อยากจ่ายในระดับรถหรูขนาดใหญ่ การออกแบบที่เรียบแต่หรูเทคโนโลยีที่ครบและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นในตลาดรถขนาดกลางได้อย่างชัดเจน สำหรับใครที่ชอบรถที่มีความคล่องตัวแต่ยังคงภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม Volkswagen Polo Bus 1240 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งความประหยัดความปลอดภัยและความหรูหราที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว และนี่คือทั้งหมดของ Volkswagen Polo Bus 1240 รถที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับจริง ๆ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะรุ่นนี้ ถือว่าคุ้มค่ากับการลองสัมผัสด้วยตัวเอง